ทักทายสบายดีพี่น้องท่านผู้ชมทุกท่านครับ พบพ้อกันอีกแล้วกับเรื่องเก่าคราวหลังของชุมชนท้องถิ่นต่างๆ หลายหม่องหลายบ่อนครับพี่น้องเพิ่นมีบันทึกเรื่องราวความเป็นไปเป็นมาไว้เป็นลายลักษณ์อักษร บางหม่องบางบ่อนบางบ้าน กับเป็นตำนานเรื่องเล่าบอกกล่าว ของผู้เฒ่าผู้แก่ที่น่าเชื่อถือในหมู่บ้าน เพิ่นได้เว้าได้เล่าสู่ลูกสู่หลานสืบทอดกันมาจากรุ่นสู่รุ่น บางพื้นที่กะ มีตั้งแต่ข้อมูลปัจจุบัน ใบบุญชาแนลกะสืบค้นเสาะหาหยิบยกเอามาเล่ามาบอกสู่พี่สู่น้องข้อมูลก็อาจสิหลุดหล่นขาดตกหกหายนะครับบ่สมบูรณ์เท่าที่ควร หากว่าพี่น้องในชุมชนพื้นที่ มีข้อมูล เกี่ยวกับความเป็นไปเป็นมาส่วนนี้ กะซอยๆคอมเมนต์ มาเสริมมาเติม เพื่อพี่น้องท่านผู้ชมผู้เพิ่น อยากฮู้ก็สิได้ฮู้ข้อมูลที่ถูกต้องไปนำกันครับ คลิปนี้นำพี่น้องท่านผู้ชมมาเลาะเบิงพื้นที่ ของตำบลน้ำสวยอำเภอเมืองจังหวัดเลย ว่ามีการพัฒนาบ้านเมืองเจริญรุ่งเรืองไปจังใด มาครับพี่น้องเฮามาไปเลาะบ้านซองเมืองเพิ่นนำกันครับ ตำบลน้ำสวยปัจจุบันได้มีการแบ่งแยกพื้นที่ ของการบริหารจัดการออกมาเป็นสองส่วนนำกันครับคือ เขตของอบต.กับเขตของเทศบาล ส่วนที่พาพี่น้องท่านผู้ชมมาเบิ่งอยู่นี่คือพื้นที่ความรับผิดชอบของเขตเทศบาลครับ พื้นที่ของชุมชนก็ตั้งอยู่บนที่เนินสลับที่ลาบระหว่างเขานั่นแหละครับเพราะว่าเขาก็ฮู้สภาพแวดล้อมของพี่น้องจังหวัดเลยดีครับอยู่ในอ้อมกอดอ้อมอกของภูเขาชุมชนก็สิตั้งอยู่ตามที่ลาบลุ่ม เขตเทศบาลตำบลน้ำสวยนี่คือกันครับ ก็มีลักษณะของภูมิประเทศดังที่กล่าวมาแล้ว ซึ่งในเขตพื้นที่เทศบาลกะ มีอยู่นำกันสี่หมู่บ้านครับคือ บ้านเพียหมู่ที่สอง บ้านหน้าน้ำมันหมู่ที่สามบ้านวังแค้นหมู่ที่เจ็ด แล้วก็บ้านซ้ำผุหมู่ที่แปด ตำบลน้ำสวยนี่ด้วยที่ว่า ภูมิประเทศหรือว่าสถานที่ตั้งชุมชน เป็นที่ลาบลุ่มไกลเชิงเขาก็จังเฮ็ดให้ เกิดลำน้ำหลายสายครับที่ไหลผ่านผ่านในเขตบริเวณ มีลำห้วยน้ำลาย ห้วยซ้ำผุห้วยทราย ห้วยร่องลึกไหล ห้วยหน้าน้ำมัน ซึ่งห้วยเหล่านี้ไหลเข้ามาผาดผ่านในเขตบริเวณเทศบาลครับนั่นบ่งบอกถึงความอุดมสมบูรณ์ของพี่ของน้องในชุมชนล่ะครับ การ ทำอาชีพด้านเกษตรกรรมนี่ก็บ่ต้อง วิตกกังวลเรื่องน้ำเรื่องทาล่ะครับความอุดมสมบูรณ์พูนผลนี่มีเต็มที่ การเฮ็ดไร่เฮ็ดสวนนี่ย่อมสำเร็จผลเป็นอย่างมากล่ะครับ เทศบาลตำบลน้ำสวยนี่อยู่ห่างจากโตจังหวัดเลยนี่สิบแปดกิโลเมตรครับ การเดินทางกะมาตาม ทางหลวงหมายเลขสองหนึ่งสามแปดเมืองเลยนาด้วง แล้วก็สิมีแยกทางซ้ายมือครับ เป็นเส้นทางหลวงจังหวัด หรือว่าทางอบจ.นั่นแหละครับ หมายเลขสองสองสี่เก้า สาย ไร่ถ้ำสงเปือยกสิเข้าสู่ชุมชนเทศบาล เทศบาลตำบลน้ำสวยนี่ เพิ่นมีพื้นที่อาณาเขตฝั่งด้านทิศเหนือ ติดกับพื้นที่ของ องค์การบริหารส่วนตำบลน้ำสวย ฝั่งด้านทิศใต้ ก็ติดกับเขตเทศบาลตำบลนาดินดำอำเภอเมืองเลย ฝั่งด้านทิศตะวันออกติดกับพื้นที่ ตำบลนาดอกคำฝั่งด้านทิศตะวันตก ติดกับเขตพื้นที่ของตำบลชัยพฤกษ์ มีเนื้อที่ครอบคลุมทั้งหมดเจ็ดสิบสามตารางกิโลเมตรครับ เทศบาลน้ำสวยประกอบกันด้วยสี่หมู่บ้าน หกชุมชน ก็มีบ้านเพียหมู่ที่สองบ้านนาน้ำมันหมู่ที่สามบ้านวังแค้นหมู่ที่เจ็ดบ้านซ้ำผุหมู่ที่แปด มีชุมชนโนนสวรรค์ชุมชนนามอนชุมชนน้ำพุพัฒนาชุมชนน้ำพุเหนือชุมชนนาน้ำมันชุมชนวังแค้นมีครัวเฮือนในพื้นที่ทั้งหมด หนึ่งพันสองร้อย ครัวเฮือนมีประชากรรวมทั้งสิ้น สามพันหกร้อยยี่สิบสี่ คนอันนี้เป็นข้อมูลในปีนี้ พื้นที่เศรษฐกิจของตำบลน้ำสวยก็คือสิแม่นแถวบริเวณบ้านเพียซ้ำผุนี่แหละครับ นำพี่นำน้องมาเลาะเบิงบริบทชุมชน เบิงความเป็นอยู่ของพี่น้องเจ้า ชุมชนตำบลน้ำสวยนะครับเห็นความเป็นอยู่เห็นความเจริญเห็นการพัฒนาแล้วกะสิได้ลาพี่ลาน้องล่ะครับไปพบไปพอกันคลิปใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ